นี่ก็มาเที่ยวฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งในเมืองเห็นไหม ฟ้าเลย แดดแรง เมืองนี้ก็ ของกิน นี่ไก่ ไก่ทอดชิ้นละ 4 ดอล น่าจะชิ้นละดอล 50 อะโวคาโดนี่ 10 ดอลลาร์นี่ อันนี้มันเป็นผักอะโวคาโด ของคนเวียดนามนะ ของคนเวียดนาม เพื่อสุขภาพ อร่อยเข้ากัน อร่อยมาก เนื้อปลาแล้วก็แกะชุบแป้งทอด Black Swan หงส์ดำ ออสเตรเลียมีแต่หงส์ดำนะ ไม่มีหงส์ขาวเหมือนยุโรป ยุโรปเขาจะมีหงส์ขาว หงส์ดำ มีอาหารที่ไหน ซีก็เอาที่นั่น ผักสลัดแล้วก็อะโวคาโดห่อ rice paper ใส่ จะมีด้วย อร่อย เดี๋ยวกินก่อน เรือใหญ่เข้ามา เรือสำราญ อร่อย สองชิ้น ชิ้นละ 5 ดอล หรือว่า 12 ดอลก็ไม่รู้ Seagull เขาไล่กัน วันนี้ก็แดดร้อนนะคะ มันฝรั่ง เอาไปนึ่ง จะไปต้ม ต้มแล้วก็มาบด บด บด แล้วก็ปั้นเป็นก้อน แล้วก็ชุบแป้งทอด กินแป้งนั่นแหละนะ โอ้ อันนี้หั่นเอาเลย ไม่ใช่ อย่างว่าแหละ เอาไปต้มแล้ว บด บด บดเข้ากันเนาะ มาปั้น เป็นมัวๆ เหมือนในตำนานเลย ไม่เห็น เดี๋ยวซูมให้ใหม่ อันนี้วิดีโอ โทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่มีซิม ใช้ Wi-Fi เอาที่บ้าน พาออกมากินข้าวข้างนอกเอา แค่เข่า แค่ล้มเอง ก็ไม่ได้อะไรเนาะ แค่ถลอก แล้วทีนี้กินไก่ไง ก็ปวดขึ้นแล้วแบบแดงไม่ยอมหาย กินไก่ แบบมันแค่ถลอก นึกว่ามันจะไม่เหมือนแผลลึกอะไรอย่างเงี้ย นึกว่ามันจะไม่เป็นไร พอกินไป 2 วันเอง วันละมื้อ บวมขึ้นมาเลย บวมแล้วก็ปวดอย่างแรง ต้องกินยาพารา ของใครที่ได้รับบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยนะ เป็นแผลหรืออะไรเนี่ย ห้ามกินไก่เด็ดขาด แต่เรากินได้แต่ไก่ไง พวกไก่ พวกปลาร้าอย่างเงี้ย เลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่กินแล้วก็ใส่แผลไฮโดรเจน แล้วก็ล้างให้มันเป็นฟองขึ้นมาเนาะ ล้างฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาพารา แล้วเรากินแล้วก็กลับไม่กินยาพาราเฉย ปวดทรมาน มันหายยากอยู่แล้วนะตรงเข่าเนี่ย หายยากอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะงอเข่า จะพับเข่าอย่างเงี้ย บรรยากาศดีอยู่ค่ะ บรรยากาศดี ทางนู้นก็จะเป็นแพ ทางนู้นอ่ะ เป็นแพที่ว่าไปขึ้นเรือไง เขาก็มีซีฟู้ดขายเหมือนเดิมแหละ จะให้เขาเผาให้กินตอนนั้นก็เลยได้ก็ได้เลยก็ได้ You want water? โอเค สวัสดีค่ะ Have a great day.